สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมจะพาท่านมาดู ต้นมะค่าแต้ ต้นมะค่าแต้ เวลาโตขึ้นแล้วก็ให้ร่มเงาดีครับ เนี่ย ใต้ บริเวณโคนต้นก็จะมีลูกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่เมล็ดมัน นะครับ ต้นใหญ่แล้วประมาณ หน้าประมาณสัก ห้าสิบได้ครับ และทีนี้นี่ก็มาดูต้น ยุงต้นพยุง นะครับต้นพยุง ต้นพยุงกันนี้ก็ประมาณสักหน้าประมาณสักสี่สิบ สี่สิบนะครับ สูงเอาการ สูงเอาการ เป็นบริเวณ สวนป่า ในเขตอำเภอเขมราฐครับ เป็นทะเบียนสวนป่า ของตัวผมเองมีค้อน มี โฉนดสวนป่า เป็นป่าที่ ค่อนข้าง อุดมสมบูรณ์ ผมไม่ค่อยทำอะไรกับเขาเลยครับปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในป่ากัน มีทั้ง สัก มีทั้งพยุง แล้วก็มีการเผาถ่านด้วยนะครับทำการเผาถ่าน นี่ ครับ เวลา เม็ดของต้นมะค่าหรือว่าไม้พยุงมาเขาก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ เกิดขึ้นตัวนี้ ตัวนี้ก็มะค่า สูงแล้วครับสูงแล้ว ต้นพยุงอีกต้นหนึ่งครับ สูงเช่นกัน ตอนนั้นก็จะเป็นไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้แดงนะครับ ตัวนี้ก็ไม้สักเหมือนกัน สูงครับสูง สูงปิด พอปลูกทีพอปลูกทีแล้วนี่ เขาจะสูง เหมือนต้นนี้ครับต้นแดง ต้นแดงต้นนี้ก็สูงขึ้นไปแล้ว ส่วนต้น เล็กที่เขาขึ้น ที่หลังเขาก็จะ มีการคัดเลือกกันตามธรรมชาติครับ ก็จะตายไป ส่วนในพื้นดินก็จะมีข่าป่า มีข่าป่ามีดอกไม้ป่า ขึ้น เป็นความอุดมสมบูรณ์ครับ ที่ ผมปล่อยไว้ ฟอกหายใจ พื้นที่ประมาณเกือบหกไร่ครับหกไร่ ให้นกหนูกระรอกกระแตได้อาศัย ผมเคยเจอ งูเห่า เผือกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เมื่อสองสามปีก่อนมาก็ยังเห็นอยู่นะครับ ต้นว่านนะครับว่านเขาขึ้นเองตามธรรมชาติ ประมาณนี้ นี่จอมปลวก อยากให้ท่านดูจอมปลวก ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ ปลวกเยอะครับ นี่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงตัวนี้ประมาณสักน่าจะประมาณ สักห้าสิบกว่าปีได้ ห้าสิบกว่าปีได้นะครับ ตอนนี้ สังเกตดูว่า มีการ ย้อยลงมา กาฝาก เป็นรากมะม่วง พร้อมกับ มีปลวกขึ้นด้วยครับ น่าสวยงาม เป็นศิลปะที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ออกแบบโดยธรรมชาติครับ ต้นใหญ่เก่า หลายปี ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นหวายเล็ก หวายเล็กขึ้นในพื้นที่ ต้นสับปะรด ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นเริ่มและเป็น ไม้ประดู่ชิงชัน ประดู่ชิงชันก็สูงครับ สูงเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว ขาก็ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ พอเขา มีป่า มันก็มีสมุน หรือเราเรียกว่าสมุนไพรตามมา มีผาก็มีไพร มีไพร ก็ต้องมีป่า สมุนไพร สมุนของป่า ก็ประมาณนั้นครับ ธรรมชาติ นี่ มีกกครับ กก สวย สวยครับ สวยงามตัวนี้ ก็มี ต้นไม้ขึ้นครับบ้านขึ้นโดยทั่วไป ต้นสักครับ สูง ขึ้นไปหมดแล้วครับ นี่ต้นหวายครับ หวาย อมหวายแกงหวาย ทำตะกร้าหวาย สลับปรับเปลี่ยนกันไป ไปเป็นตามธรรมชาติครับ ต้นมะขาม เนี่ย ประมาณนี้ มีป่ามีไฟ หัวใจก็คือ ดินที่อุดมสมบูรณ์ครับ ดินที่อุดมสมบูรณ์ก็คือใบไม้ทับถมกัน โดยไม่ ใช้สารเคมี ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติจะคัดสรร ตัวไหนที่ไม่เหมาะสมเขาก็จะเริ่มทยอยทยอยตายและกลายเป็นปุ๋ยไป ต้นไหนที่แข็งแรงแข็งแกร่งเขาก็ยังอยู่ ครับ เป็นบนพื้นที่ หกไร่นะครับหกไร่ หกไร่เราปลูกป่าได้เยอะ ต้นประดู่ชิงชันนะครับ สูง ขึ้นไปแล้ว ผมเคย ติดป้ายขาย ในราคาล้าน เจ็ดแสน บาท ไม่มีใครซื้อครับดินผืนนี้ เมื่อมีใครซื้อผมก็เลยทำเป็นทะเบียนสวนป่าซะเลย ถ้าหากว่า มีคนที่มีความรู้เรื่องของการทำเฟอร์นิเจอร์นี่ เฉพาะไม้สัก กับไม้ประดู่นี่ ได้กำไรแล้วครับมากกว่า มูลค่าของที่ดิน ต้นไม้นี่ สักประมาณเกือบสองร้อยกว่าต้นครับต้นประดู่ก็เกือบสองร้อยต้น สูงครับประดู่ชิงชัน ทำเป็น จานรอง ภาชนะทำเป็น ของฝากเล็กๆน้อยๆนี่ สำหรับคนที่มีความคิดการสร้างสรรค์ เฉพาะไม้ก็มูลค่าเกิน ที่ดินพื้นนี้ครับ ไผ่ ไผ่บ้านไผ่เหลือง ครับ ไผ่ธรรมดามี ในพื้นที่นี้ครับ มะม่วงป่าก็เกิด มะม่วงครับ ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ ใบหญ้า อ่ามีเห็ดด้วยครับท่านครับ อ่าเห็ด ขึ้นตามธรรมชาติ ต้นประดู่ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว น่าน่าจะประมาณสัก สี่สิบได้ครับสี่ห้าสิบ สูง มาก ตอนนั้นก็จะมีต้น แดงครับต้นแดงต้นนี้ก็สูงมาก ปีด ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กใหญ่แล้ว ความอุดมสมบูรณ์ครับ ของธรรมชาติ จอมปลวก นี่คือจอมปลวกครับ สูงขึ้นมาแล้ว จอมปลวกแบบดี ต้นเคาะนี่ครับต้นเคาะ ธรรมชาติสวยงามครับ ที่นี่ ฝากพวกเรารักษาธรรมชาติครับจะได้มีออกซิเจน หายใจ เต็มปอดไปนานๆวันนี้สวัสดีครับ